ให้พ่อบอกรายละเอียดเหรอ
อ่ะอ่ะโงเฮงก็ได้บอกเอา
รายละเอียดเหรอ
พูดชื่องานก่อนพูดชื่องานให้
บอกโงเฮง อ่ะพูด
อ่า Get Level Celebrity ครับ
เออ
Under Up X Get Level ซึ่งจริงๆต้องบอกต้องบอกก่อนว่า Under Up เนี่ยเขาจัดมาอยู่แล้วหลายปีแล้ว
ค่ะ
ซึ่งปีนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเรามีคอนเทนต์ซึ่งเข้าไปทำในสนามครับ
ตรงกลาง
อ่าเราเข้าไปทำในสนามแล้วเราก็เอาดาราเซเลบริตี้ของประเทศไทยเราเนี่ยดารายูทูบเบอร์เนี่ยเอามาแข่งรถกันในสนาม แต่ว่าในสนามเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างเลยครับ
อ่า
มี drift ด้วย มีโชว์ drift ด้วย แล้วก็เป็นงาน fest นะครับ เป็นงาน festival มีชิงช้าสวรรค์ มีบอลลูน แล้วก็มีรถ meeting เป็น car meet อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว
งานใหญ่เลย
ครับแต่อย่างอย่างอย่างดาราที่จะมาแข่งมีใครบ้างอ่างั้นงั้นหน่อยมองตรงกลาง
ตอนนี้อ่ะตอนนี้ตอนนี้ใน line up ได้ลงไปแล้วนะครับ ถ้าใครติดตามก็ให้ไปติดตามที่เพจ Get Level ก็ได้ เดี๋ยวผมจะบอกเกริ่นไว้ก่อนแล้วกัน
เออ อ่ากันหน่อยกันหน่อย
อ่ามีพ่อเท่งเป็นอย่างนี้เราเราเรียกกันว่าเราเป็นทีม Black กับทีม White ดีกว่า
อ่า
ค่ะ
อ่ามีพ่อทีม Black อโหน่งทีม White อะไรอย่างนี้ แล้วก็ line up อีก เก้า คน ก็คือเอาคู่แรกคู่คู่แบบเด็ดๆก่อน
ค่ะ
อ่าอ่า
แล้วกัน มีพี่นิกกี้กับพี่แจ็คแฟนฉัน
ค่ะ
อืม
พี่ทอมอิสลากับพี่ดิม Tattoo Colour
อืม
อ๋อ
อ่าแล้วก็มีน้องๆไมไมทองคำด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะจากจากช่อง
เออ
Workpoint อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคู่คู่ไฮไลท์ของเราคือ
อืม
คู่ไฮไลท์คือหัวหน้าทีมครับนี่เอ่อเขาจะไปขับแลมโบกันแต่แต่ตอนแรกบอกว่าถ้าขับแลมโบไม่ได้จะแข่งสามล้อแทนได้ไหม
นี่
เพราะว่าเพราะว่ากลัวขับรถซุปเปอร์คาร์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะ
พี่เท่งกับพี่โหน่ง
เออ
อ่า
จะขับรถแข่งกัน
ใช่ใช่
อ่ะคู่เอกยังไงพี่เท่งยัง
เออผมบอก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 กับโหน่งไปแล้วว่าคู่แข่งว่า ออกตัวร้อยเมตรแล้วล้อหน้าผมไม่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 ติดพื้นนะ
เออ
ทำไมคะ
มันจะเหินไปเลยนะ
อ๋อเหรอ
โอ
อัน้นี้คือแลมโบตกลงเป็นแลมโบหรือสามล้อคะหรือไงเอ่ย
เออ คงคงคงต้องเป็นลำโบนะฮะ สำล้อคงคงจะแพ้แน่ๆฮะ
อ่ะ
ค่ะอันนี้คือ
แล้วพี่เท่งได้ตื่นเต้นไหมพี่แบบว่าจะได้แข่งขันแบบอย่างเงี้ย
เออ
คือ เราก็คงย้อนไปตอนช่วงเรา วัยรุ่น
เออ
อ๋อ
เราก็เคยซิ่งอยู่นะ อ่าแต่ตอนตอนนี้ก็อยู่ประมาณแปดสิบเต็มที่แล้ว
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าถึงวันแข่งมันก็ต้องย้อนไป
อ๋อ
เออสิบสี่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เออได้ลอง
ต้องซ้อมอะไรอย่างงี้
ประมาณ
ได้ลองซ้อมบ้างยังครับพี่
ไหมคะ
นะ
ได้ลองแบบลองรถบ้างยัง
ซ้อมแบบ
ทีแรกว่าจะซ้อมเมียด่าอยู่ไม่ให้ซ้อมไง
เดี๋ยวก่อนวันจะพาไปลองในสนามก่อนนะครับ
อ่า
ก่อนวัน
เออเออ
อ๋อค่ะเป็นไงบ้างคะได้มาประชันกับเพื่อนเห็นเห็นน้ำหม่ำด้วยนี่น้ำหม่ำแกมาทำอะไรคะ
ใช่มามาเป็นกรรมการครับ เพราะว่า วี เค แอล แข่งกับผม
อ๋อเหรอ
วี เค แอลลูกลูกลูกลุงหม่ำ
เออ
วี เค แอล มาแข่งด้วยครับ แล้วก็มีคอน
พี่
อ๋อ
คอนเสิร์ตเล็กๆมินิคอนเสิร์ตจากวี
พี่บีมมาป่ะ
เค แอลด้วย พี่บีมพลังใบด้วย
บีมพลังใบมาด้วย
อ๋อ
อ่าหลายคนหลายคนครับ
อืม
ค่ะก็คือ
ก็ ก็ขอบคุณศิลปินน้องๆหลายท่านบอกว่าเฮ้ยพี่เท่งผมไม่รู้เลยอยากมาด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ซีซั่นสองแล้วกัน
ค่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
พี่เท่งมั่นใจไหมพี่ศึกนี้ชนะไหมแบบ
ฮะ
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ขิงหน่อยขิงหน่อยขิง
เออขิงมาหน่อย
หนึ่ง
ขิง
ไอ้โหน่งมันหนักกี่กิโล
ทีมเรา
มันกิน แรงไปแล้ว
เออ
อ๋อ
แล้วทีมไอ้โหน่งก็มีแจ็คแฟนฉันนี่แพ้ตั้งแต่มันเลือกตัวไปแล้ว
เออ
ใช่ป่ะ
เออ
อ่ะ
มันแพ้ตั้งแต่เลือกตัวไปแล้ว
แล้วทีมเรามีใครคะทีมเรา
นั่นน่ะสิมีใครพ่อมีใคร
ตัวเต็ง ตัวเต็งตัวเต็งของเรามีพี่นิกกี้พี่บีมพี่
ตัวเต็งหมด
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยของเราดีอยู่
นิกกี้บีมพลังใบวันนั้นเตรียมเตรียมมาพันใบอะ
เออ
อ๋อ
ใช่ป่ะรถกระจายแน่วันนั้นน่ะ
ค่ะแต่ว่าสนุกแน่นอนเพราะอย่างที่บอกมันมี festival ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มีขนมจีนแม่มาลามาเปิดด้วยก็คือมี
อ๋อ
food
อืม
เออ
truck มีอะไรหลายอย่างพา ไม่ใช่แค่คนรักรถที่จะมาได้อย่างเดียวครับ แบบว่าพาลูกพาหลานครอบครัวมาเดินเล่น
อืม
ลูก ลูกสาวลูกชายพามาเดินเล่นดูรถเท่ๆดูงานดูอะไรอย่างงี้ได้ เพราะว่ามันจะออกเป็น
ใช่
festival มากกว่าเป็น car meet ที่ว่ามีแต่งานนะครับ
เพราะรถรถที่มาร่วมด้วยอ่ะพันกว่าคัน
ค่ะ
พันกว่าคันแล้วก็ซุปเปอร์คาร์มั่งอะไรซุปเปอร์โพดมั่งมาเต็มหมดเลยแหละ
ก็คือเรียกได้ว่ายิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับ
เราอย่าพูดกันดีกว่าลูก
<laughs> ไม่
มันเป็นงานแรกของเขา
อ่า
พี่เทพเอาพี่เทพ
อ๋อ
ไม่แต่แต่ต้องบอกก่อนว่างานอ่ะมันมันมีของมันมาอยู่แล้วแล้วเขาจัด
อา
อืม
ทุกปี
ค่ะ
อืม
เขาจัดทุกปีคืองานเขาคืองานเขาแบบใหญ่อยู่แล้วอ่ะเราก็แค่เป็นเอ่อส่วนเสริมที่จะทำให้งานมันสนุกมากขึ้นแล้วก็มีอะไรมากขึ้นสำหรับปีนี้อะไร
อ่า อ่า
แล้วอย่างงานนี้
อย่างเงี้ยครับ
อืม
คือไอเดียต่างๆเราก็เป็นคนคิดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับจริงๆเราก็มองมาจากดู Ten Fight Ten ดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่อยากทำอะไรใหม่ๆแบบ
ค่ะ
เฮ้ยลองเห็นแบบเอาดารามาลองแข่งรถกันดูไหมแล้วก็เลือกคนที่เขาเล่นรถคนที่เขาเพิ่งซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชวนพี่นิกกี้มาชวนพี่บีมมาชวนอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่า
อืม
เฮ้ยมันยังไม่เคยมีใครทำอะไรอย่างงี้เลยแล้วประจวบกับที่ว่าเราอ่ะตอนแรกจะไปจัดเองก็เลยกลัวว่าจัดเองเราก็ยังไม่แข็งพอในด้านที่ว่าจะเป็นแบบสื่อในด้านคนไม่เชื่อเราดีกว่าว่าเราทำเรื่องรถเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยมีทางพี่เอก
ค่ะ
connection เครื่องเขาจัดจัดทุกปีอยู่แล้วแล้วเขามีฐานมีทีมมีอะไรของเขาอยู่แล้วซึ่งเราก็คิดว่าเออปีนี้เราจะได้จัดร่วมกับของที่เขามีอยู่แล้วเราก็แค่ไปเสริมให้มันสนุกขึ้นแล้วก็ ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วอย่างในด้านความปลอดภัยนะฮะ มีการแบบจัดเตรียมยังไง
มีมี safe มี safe หมดเลยครับเรามีเอ่อคือละเอ่อต้องบอกว่างานงานเนี่ยมันจะมีทั้ง drift drag แล้วก็งาน meeting car meet ก็คือ drift คือมีแข่งของของแบบประเทศเลยนะแข่งขันเขาแข่งกันจริงจังเลยซึ่งระบบความปลอดภัยหรือว่าอะไรเนี่ยเขามี safe อยู่แล้วทั้งหมดเลยครับทั้งหมดในงาน
ครับ อย่างพี่เท่งภูมิใจไหมพี่แบบลูกเป็นโอ้โหขนาดนี้แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้โอ้โห
เออเป็น เป็นชิ้นเป็นอันน่ะลูกชาย
ไม่ทีแรกฟังก็บอกเฮ้ยเราเฮ้ยงานมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เออ
งานมันใหญ่มากอย่างคือเขาไม่เคยจัดไง
อืม
ใช่เปล่าเราก็พะวงหลายอย่างอย่างน้อย ก่อนที่จะถึงงานวันงานเนี่ยบอกตรงๆนะ ผมก็เตรียมเงินไว้ เผื่อเข้าเนื้อไง เผื่อเข้าเนื้อลูกไง
กลัวลูกขาดทุน
กลัวลูกขาดทุน
เอ็นดู
เออไม่เป็นไรก็พอมีให้เลยอ่ะสองก้อน
อ๋อ เหรอ
เออสองก้อนสองล้านนี่แหละเตรียมไว้เผื่อว่ามันอะไร
อ๋อ
ไปมาเข้า พอมันใกล้ถึงงานเข้าจนณเอาวันนี้เลยเนี่ยณวันนี้เลยก็มีผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มาช่วยลูกชายผม
ค่ะ
อืม
ก็เลยเฮ้ยสบายแล้ว
ทำให้งานมันเกิดขึ้น
ไม่ไม่เข้าเนื้อแล้ว
อ่า
สองก้อนนั้นก็เลยเก็บไปเลยไหมคะ
แต่ อะไรนะ
เก็บไว้เลย
สองก้อนนั้นก็เลยเก็บไว้
เก็บไว้ฮะ
เก็บไว้แล้วแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าเราเรียกค่าตัวด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เนี่ย
อ๋ออา
อ่า
เออ ได้ค่าตัวไหม อยากถามเนี่ย เซเลบเยอะมาก
อะไรนะถ้าถ้าของเซเลบอะครับ
เออ
อ่า
มีครับเรามีเรามีให้อยู่แล้ว
คนอื่นมีฮะของพ่อไม่มีครับ
โอ้
อ้าว เหรอ พ่อ
เออ
พ่อเราไปเบิกกับค่าเสื้อค่าเขียงไง
ซื้อ
อ่า
อ๋อ
เออเพราะว่าตอนนี้รวมๆทั้งหมดแล้วก็อยู่พันเจ็ดกว่าบาทละ
เออ
พันเจ็ดค่าเสื้อค่าเขียงที่ทำมาสี่ห้าเดือนแล้วได้พัน
อ๋อ
อ่า
เจ็ดส่วนนี่ค่าเปอร์เซ็นต์เขา
เออ
อ่า
ค่ะ แต่ว่ามันเป็นไงบ้างคะ เป็นแบบ masterpiece ของลูกชายยังไง รู้สึกไงบ้าง แบบ เออ เราก็ทำ พิสูจน์ตัวเองด้วยแหละตรงเนี้ย
ครับ
เออรู้สึกไงบ้าง?
จริงๆเราก็โดนโดนว่าโดนอะไรอย่างนี้มาเยอะนะตั้งแต่เราทำ
อา
YouTube ทำทำแบบเอาง่ายๆว่าเราสร้างตัวตนขึ้นมาจากเราที่คนทำให้คนรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นลูกใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆ
แต่จริงๆผมก็ทำหลายหลายอย่างนะผมไม่ได้ทำแค่ YouTube อย่างเดียวแต่ว่าตรง
อืม
YouTube เราเนี่ยมันทำให้ธุรกิจอะไรอย่างอื่นเรามันทำได้ง่ายขึ้นเพราะเรามีสื่อในมืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทำไปแต่
ค่ะ
YouTube เนี่ยผมโดนด่าตลอดนะว่าเกาะพ่อดังบ้างอะไรบ้าง เอาแบบโหหลายอย่างผมก็แต่ว่าเราก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองหลายๆอย่างครับ
อา อืม
ก็ทำเต็มที่จริงๆเอาแค่คนรอบข้างเห็นก็พอแล้วผมไม่ได้สนใจคนคน
ค่ะ
อ่ะ
อื่นเท่าไหร่
งั้นฝากงานอย่างนี้ก่อนเลย
มีวันไหนเอ่ยคะอืม
อืม
สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับผม
เอ่อ
นี่พอเป๊ะ
นี่ที่ไหนลูกพูดไป
สิบเอ็ด สิบเอ็ดธันวาที่ปทุมสปีดเวย์ครับ Under Up Get Level Celebrity ครับฝากด้วยอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกัน
อา เออ ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบว่ามันมีอะไรมากกว่าการที่เอา
ครับผม
car meet มารวมกันนะครับคือมันมี
ค่ะ
กิจกรรมดีกว่าผมบอกว่าเลยมันมีแค่มันมีกิจกรรมหลายอย่างมากในนั้นอ่ะมีกิจกรรมบูธสินค้าแล้วก็มีตัวตลกคือมันจะเหมือนเมืองนอกเลยมีตัวตลกเดินยังไงไอตัวสูงๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะ
ค่ะ อา
อืม
feel แบบมันไม่ใช่แค่เป็น car meet ครับผมตั้งใจทำว่าให้มันเป็น
ค่ะ
พี จี มากขึ้นคือแบบว่า Family มากขึ้นให้มันไม่ใช่แค่วัยรุ่นแล้วก็มาเดินดูรถกันอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งใจ
อา มีพริตตี้รถไหมคะพริตตี้
มีครับมีครับมีมีเยอะครับ
อืมทำไมเราต้องการเหรอ
ไม่อยากรู้
จะจะไปเป็นจะไปเป็น
<laughs> แต่ก็มีแบบสีสันต่างๆนานาเออ
ใช่ครับใช่ครับก็คือแต่จุดจุดของเราคือเราอยากให้คนมาดูดาราเซเลบริตี้ที่เขาแบบได้มาแข่งรถกันแล้วแบบแข่งกันแบบสนุกสนุกจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะซื้อบัตรอะไรไงคะ
ซื้อบัตรได้ที่หน้างานหนึ่งร้อยบาทครับหรือว่าถ้าใครมารับบัตรวันนี้อย่างเช่นถ้าเป็นงานคนที่เขามาเป็นกลุ่มรถหรือไงครับเขาจะมารับกันวันนี้
ค่ะ อืม
ใช่
อ่า
ไหนไหนไหนได้เจอกันแล้วก็เรื่องเรื่องน้องหน่อยเรื่องหลานหน่อยเออเตรียม
ครับ
อืม
รับขวัญเออยังไงบ้างคะพออัปเดตหน่อย
ก็อีกประมาณสามเดือนครับเพิ่งเพิ่ง
เด็กเด็กสมัยนี้
อ๋อ เออ
อืม
ไม่แต่ น้าเท่งก็ดีใจเพราะได้หลาน
ทีแรกตกใจ
เออ
ตกใจบอกลูกก่อนเฮ้ย ถ้าอย่างนี้เราต้องทำให้ถูก ตามประเพณีเขานะต้องแต่งงแต่งงานลูกนะอะไรนะ
อาๆค่ะ อืม
ใช่ครับ
แต่เขาก็ไปคุยกับกับกับทางแฟนเขาแล้วก็
ค่ะ
ทางพ่อแม่เขาทางนู้นเขาตกลงกันแล้วว่า
ทางพ่อแม่
เขาอยากจะแต่งงาน
ค่ะเออ
ต่อเมื่อเขาจะเดินจูงลูกเขา
มีน้องเออ
อะไรอย่างนั้นก็ไปไปตีมเขาแล้วก็โอเคก็แหละ
ค่ะ
แต่ก็ต้องทำให้พ่อแม่เขาฝ่ายฝ่ายฝ่ายสาวเจ้าหญิงเขาไอ้เจ้าสาวเขาแบบว่าโอเคก่อนนะครับ
เออ
เพราะไม่เราบางบางคนมันอาจจะไม่โอเคไงแบบเฮ้ยเขาอาจจะบังคับให้แต่งกันก่อนหรืออะไรเงี้ยแต่
อาๆ
อืมใช่
อย่างนี้เราก็ได้คุยกันเรียบร้อย
คือเราคุยกันแล้วภายในครอบครัว
ใช่ ใช่ครับ
คือรับรู้กันหมดแล้ว
รับรู้กันหมดทุกคนครับ
อืม
ค่ะ
เด็กสมัยนี้
เออแต่แบบพี่เท่งภูมิใจไหมหลานเราเนาะเออ
ก็เกิดมาแล้วก็ภูมิใจดิ
เออๆ ค่ะ
ใช่ป่ะนี่บอกตรงนะบอกตรงนี่ตั้งชื่อรองเลยนะ
จะได้อุ้มหลาน เออชื่อ
อ่าชื่อชื่อ
อะไรนะ
อยากรู้
ชื่ออะไร
ไม่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณเจเจตรินนะ
อ่า
ที่ตั้งชื่อลูก เจ้าสมุทรเจ้านายใช่ป่ะ
เออค่ะ เออ
อ่า
ผมเหรอเจ้าสัวไง
อ่าเอาไหม
เออจริงเปล่าเนี่ย
มัน
ผ่านไหมผ่านไหม
มีสามช้อยมีเจ้าสัวมีเจ้ามือ
เขาบอก
มีเจ้าเข้า ให้เลือกเอา
สวัสดีกว่าเออแล้วสรุปคือเจ้าสัว
อ่า อ่าเฮงว่าไงอันอันไหนดี
ผมผมยังไงยังไงก็ได้ครับจริงๆอ่ะต้องบอกว่าชื่อผมเนี่ยผมเป็นคนอายมากนะเวลาผมอยู่ในโรงเรียนหรือว่าอะไรเพราะว่าคนเขาจะเวลาอาจารย์ขานชื่อนะจะแบบแบงก์ก๊อฟอะไรจนมาถึงชื่อผมเขาจะงางงายงายเฮงงอเฮงครับเฮงเฮงอะไรเงี้ยผมจะ
โง้วเฮ้ง
เออเออ
ผมจะเรียกให้เรียกแค่เฮงตลอดเพราะเราเราเขินนะชื่อแรกเพราะว่ามันไม่เหมือนใครเลย
เออ เออ
แต่ว่าต้องถ้าถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นในในคอนเทนต์คลิปผมอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวผมจะ
อ๋
อ๋อแต่ยังไม่ได้
มาบอก
อ
เฉลยเพศเพศน้อง
ใช่ใช่ยังครับยังแต่ถ้าเป็นผู้ชายเขาเขาบอกเขาเขาอยากได้เจ้าสัว
อืม เจ้าสัว
อ่าเอาโอเคนะแค่นี้
เจ้าสัวเจ้าสัวเจ้าทรัพย์อ่
โอ๊ย อ
เออ
า
าค่ะ
เตรียมรับขวัญไว้ยังคะ
เออ
เตรียมรับ
อะไรนะ
เตรียมรับขวัญยังคะ
ขวัญ เราผ่อนหลานคนแรก
ทำไมชอบให้พี่เสียเงินวะเฮ้ย
<chuckles> แหมแล้วก็เตรียมอยู่แล้วสองล้านไงสองล้านนี่
เออสองล้านที่เขาที่ที่ยักไว้
เออ
เออ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวรอข่าวดีนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรามาบอกในในช่องแกงแบดแล้วกันนะว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายก็
โอเค
อ่า
ให้รอติดตามดู
แต่นอกจากนั้นก็คือมีซื้อบ้านล่าสุดก็คือเออ
อ่าใช่ครับเพิ่งซื้อบ้านเพิ่งซื้อบ้านเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราพอเรามีลูกเนี่ยตอนแรกผมมามีรถอยู่คันหนึ่งแล้วพอเรามีลูกเนี่ยเราก็คิดว่าเราอยากจะ ขยับ ขยับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็กล้าที่จะทำอ่ะเพราะว่าจริงๆพ่อกับแม่เขาไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าเคยโปรยไปก่อนแรกๆแล้วว่าเราอ่ะอยากจะอยากจะซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แต่ตอนนั้นยังไม่มีน้องนะครับแต่พอมีน้องเนี่ยเราก็เอ้ยตัดสินใจไม่ยากที่เราจะซื้อเลยแต่ว่าซื้อปุ๊บก็ค่อยมาบอกเพราะกลัวโดนบ่นกลัวแม่กับพ่อบ่นเพราะเขาไม่อยากให้เราทำงานหนักจนแบบเป็นหนี้หรือว่าเกินตัวสำหรับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่เขาก็กลัวพ่อแม่เขาคิดอย่างนั้นนะแต่
ใช่
อ๋อไม่ได้
ว่าผมผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเออผมจะต้องทำให้ได้
ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อเพราะพ่อแบบไม่ค่อยกลับบ้านใช่ไหม
เฮ้ยเกี่ยวไหม
เกี่ยวซึ่ง
<laughs>
ซึ่งซึ่งความจริงในในความคิดของวัยรุ่นเนี่ย
อืม
เขาต้องเดินตามรอยเขาต้องซื้อลงซื้อรถ
ค่ะ
แต่นี่เขาคิดเองได้ไง
ซื้อบ้าน
เขาก็ขายรถสปอร์ตไปแล้วก็เอาเป็นรถครอบครัวแล้วเขาก็ไปซื้อบ้าน
อืม
แล้วก็เราไม่ได้ถามเขา
อืมอืม
เราเราฟังเขาพูดรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ
อืม
ในมุมนี้เขาเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยเขาพร้อมที่จะเป็นเป็นเป็นพ่อคนแล้วไง
ค่ะ โอ้
มีครอบครัวแล้วไงทีแรกเขาจะขายรถเขาจะไปออกแลมโบซึ่งเราบอกโอเคไม่เป็นไรลูกงั้นอย่าให้มันนี่เกินตัวแต่เขาก็มาเปลี่ยนเฉยเลยเงี้ยเป็นความคิดที่ดีมาก
ค่ะ โอ้ ค่ะ ก็ภูมิใจแหละเนาะ
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
เพิ่งจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนตอนที่มีน้องเนี่ยแหละเพราะว่าเราพอเราเราขายรถเราอยากจะออกรถใหม่
อืม
อืม
แต่พอแบบมีปุ๊บเราก็เปลี่ยนเลยเป็นเป็นรถแบบรถรถที่มันมีคาร์ซีทได้อะ
แล้วครอบครัว
ไม่รู้
เอ้ย
ไม่รู้เป็นไรหาเขาหาเงินง่ายมากตั้งแต่เสรีนะ
<laughs> ขายเขียงขายเขียง
ขายเขียง
ขายเขียง
หาเงินไหนก็หาเงินง่ายมากเลยเนี่ย
เออ
เหมือนโหงวเฮ้งเตรียมตัวความเป็นคุณพ่อมาก
เออ
เออ
อ่าครับจริงๆจริงๆผมก็คือผมก็ชอบเด็กนะผมเล่นกับเมญ่าเราเราเห็นเขาโตมาเราก็จะซื้อของขวัญซื้อของเล่นให้เขาตลอดแล้วก็แบบทั้งน้องทั้งลูกลูกหลานหรืออะไรอย่างเงี้ยพอแต่เราไม่คิดว่าเราจะมีไงพอเรามีแล้วก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นกลัวกลัวที่จะบอกเขาแล้วเขากลัวคิดว่าเฮ้ยเราพร้อมหรือยังหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆเราไม่รู้ว่าพร้อมเมื่อพร้อมเนี่ยมันเมื่อไหร่มันต้องมีตังค์เท่าไหร่มันถึงจะพร้อมอะไรเงี้ยครับผมก็แต่พอในเมื่อมันมาเราก็บอกบอกทางพ่อแม่ผู้หญิงก่อนค่อยมาบอกพ่อนะ
อ่าอ่า อ่า อ่า ค่ะ
บอกเขาก่อนเพราะว่าเรากลัวเขาตกใจเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอะมองเราว่าเฮ้ยมึงทำงานได้ยังหาตังค์ได้ขนาดไหนวะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตก
ไม่อยากจะเดือดร้อนเขาอะครับเอาง่ายๆ
ตกใจเหรอเฮ้ยมีน้ำยานี่หว่า
พี่เท่งเราภูมิใจขนาดไหนครับวันคือปีนี้โหเฮงโตขึ้นแล้วก็เซอร์ไพรส์ทุกอย่างอืมแบบ
ใช่ปีทองนะเออเป็นการเป็น
โอ้โห
เพิ่งเพิ่งเรียนจบปีนี้แล้วก็บวช
งาน
เออ
ปีนี้พร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่มันมันเซอร์ไพรส์เซอร์วันนี้ปีนี้บอกปีนี้เป็นเป็นปีที่เขาให้ความภูมิใจกับผมมากมากเลย
โอ้
ซึ่งซึ่งถ้ามันแสดงออกได้ผมโอ้ย สิ่งที่กูรอคืออะไรอย่างนี้
เออ
คือหนึ่งเขาเติบโตด้วยตัวเอง
อ่า
วันหนึ่งเขาบอกพ่อผมพร้อมจะบวชแล้วโอ้ย
อืม
น้ำตาเราร่วงอ่ะ
อืมอืม
เราไม่ได้บอกเขาเลยอะไรเงี้ยคือเขาพร้อมอะไรก็ พอจะบวชอยู่ดีเขาออกรถมา
เออ
อยู่ดีเขาก็ ซื้อบ้าน
เออ
ซื้อบ้าน ลูกผู้ชายพ่อผมมีลูกอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมัน perfect หมด
อืมมีงานนี้ด้วย
อะไรอย่างเงี้ย เออมีงานใหญ่นี้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นกองหลังกองหนุน
อืม
คอยถามถามตลอดเป็นไงลูกเป็นไงลูกแล้วก็อื่นต้องขอขอบคุณขอบคุณสื่อ สื่อทุก เอ่อทุกทุกท่านเลยนะแล้วขอบคุณ
ทุกสำนักเลยครับที่ที่แบบว่าสนใจ
ทุกสำนักขอบคุณ ขอบคุณสำหรับคนที่ชอบเล่นรถ
อืม
เหมือนมาช่วยกันน่ะ
ค่ะ
ให้งานนี้มันมันดูยิ่งใหญ่มากซึ่งเราบอกว่าลูกรถเป็นไงอ่ะอ๋อทุกพ่อพันกว่าคันแล้ว
อืม
ซึ่งเรามองภาพมันเคยมันยิ่งใหญ่มากนะ
อืม
มันยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ยเราก็แบบเอออยากให้งานนี้มันมัน มันจบโดยสมบูรณ์ที่สุด
อืม
ถึงแม้มันจะเข้าเนื้ออะไรก็ช่างไม่เป็นไรขอให้ให้งานลูกจบสมบูรณ์เลยงั้นเนี่ยมันจะได้มีซีซั่นสองต่อไปอะไรเงี้ย
ค่ะโหงวเฮ้งซึ้งใจไหมนี่
ถึงครับจริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยหรอกครับ
พ่อเคยพูดอย่างนี้ไหมนี่
จริงๆผมจะไม่มีโอกาสคุยเขาน้อยเพราะผมก็ทำงานของผมกลับมาเขาก็ กลับมาเขาก็ขึ้นนอนแล้วอ่ะบางทีทำอะไรนิดหน่อยเขาก็เมาแล้ว
เมาแล้ว
เพราะว่าสองขวดก็เต็มเต็มกราฟแล้ว
เราได้ด้วยเหรอ
จริงๆภูมิใจตลอดแหละครับว่าเรามีแรง support แล้วก็ต้นทุนที่ว่าดีกว่าคนอื่นที่ว่าพ่อคอย support เราตลอดช่วยเราตลอดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องทั้ง ครอบครัวทั้งแฟนทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เอฟ ซี ที่เขาตามช่องเรา แล้วก็ดูเราตั้งแต่ชอบพ่อเราไปยันชอบเรา
เออ
ก็ขอบคุณที่ทั้งด่าทั้งติชมอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันไปได้เรื่อยๆ ผมว่าก็เฉยๆกับคนที่ด่านะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้จักเราจริงๆ แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสเราเป็นลูกคนดังยังไงพ่อ
มันเหมือนเป็นแรง
ถ้าผมเป็นคนดังแล้วสมมตินะ ถ้าผมเป็นดาราแล้วผมมีลูกอะผมก็จะช่วยลูกผม
เออ
อืมถ้าเป็นผมอะ
คนด่านี่คือแรงผลักดันไหมคะ?
ใช
ใช่ครับ อย่าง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 เต็มที่เลยครับ
่
เพราะว่าเราโดนดูถูกว่าเราอะใช้ตังค์
อืม
อืม
พ่อแม่เรียนนอกมาแบบ ใช้ตังค์พ่อแม่มึงไม่ต้องทำงานมึงก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแล้วทำ YouTube เนี่ยถ้ามึงไม่ทำ YouTube เนี่ยมึงจะหากินกันได้ไหมแต่ผมทำหลายอย่างผมทำหลายอย่าง แต่แต่เราก็ไม่ได้บอกอะครับ
อืม
เอาวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วอยากจะบอกอะไรกับคน
อุ้ยยังยังยัง <laughs> ยังไม่อย่าเรียกว่าประสบความสำเร็จเลยดีกว่า
ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จ
เรียกว่าแบบว่าผมก็พอมีประสบการณ์ก้าวไปอีก
ก้าวไป
step ทีละ step ครับ
อ่า
by by year ครับปีต่อปี เราก็พยายามมีเป้าหมายทุกทุกปี
อืม ค่ะนะโอเคขอบคุณ
อืม
เค
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
คนด่าก็ได้ engage